สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไหนๆก็จอดแล้วดูก่อน มาดูทีมนี้หน่อยนะครับผม ใช้ คาวาม่านะครับ แล้วก็ เป็นคาวาม่าทั้งหมด3ตัวเลยนะครับแต่ว่ามีZT RT มาตัวเดียวเป็นเครื่องแท้นะครับที่เหลือเป็นคาวาม่าหมดเลย มา4คันนะครับ ตัวนี้เป็นโครง NT11 นะครับ แล้วก็เครื่อง คาวาม่า105นะครับตัวนี้ นี่ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแท้ก็ได้นะครับเฮ้ยมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ย ฮะ เอ้ามันสีแปลกๆอ่ะ
น้ำไอ้น้ำยาหล่อเย็น
อ๋อน้ำยาหล่อเย็นโอ้ยแล้วก็
เรามันไม่มั่วออกมามัน
อ๋อ ไอ้แล้วก็งงเลยมันพกอะไรข้างๆด้วย ตัวนี้105
105ไอ้เขามา
แล้วก็โครง NT11 ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย NT11
ไอ้33,000
33,000โอ้ราคาอ๋อมีบางโคนมาด้วย
มีโค้ง
อ๋อมีบางโคนมันแพงบางโคน ใช้ได้นะครับตัวนี้ก็วิ่งดีนะคาวาม่า มีคาวาม่าหมดเลย3ตัว
สองตัวครับตัวนี้ตัวนู้น
2ตัว
ตัวนู้น105
ตัวนี้คาวาม่าหรือ RT
RT ครับ
อ๋อแล้วนู่นน่ะ ตัวช้างเหล็ก
อันนู้น RT ครับ
อ๋อ RT อ๋อขอโทษครับเป็นคาวาม่า2ตัว RT 2ตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็น RT 105โค้งสยาม ตัวนี้ RT ทีมงานอะไรเนี่ยทีมงานอะไรเนี่ย มีชื่อทีมงานไหมเนี่ย
ถามนู่นแล้วครับ
ทีมงานอะไรเนี่ย
ต่อแล้วครับ
ฮะ
ต่อแล้วครับ
เกาะลาวโอเคมีเบอร์โทรไหม
ไอ้065
065
003
003
8398
8398นะครับผมติดต่อเบอร์นี้นะครับใครจะหาย่ามเสือกได้เลยนะครับผม เดี๋ยวดูคันนี้หน่อยนี่ คันนี้ได้ข่าวว่าแกะกล่องมาใหม่ใช่ไหม แกะกล่องนะครับนี่เจ้าของรถเจ้าของ
ใหม่อะขับเขาไม่ทัน
เราเจ้าของรถใช่ไหม
เอา
เพิ่งซื้อมาได้นานยังเนี่ย
3 วัน
3 วันโอ้
เพิ่งลงไป20 กว่าไร่เอง
อ๋อใช้งานมา20 กว่าไร่แล้วซื้อมาเท่าไหร่คง
37,000
อ๋อ37,000อ๋อไปล้อวง28นะครับผม
128
แล้วเครื่องอะเครื่อง
เครื่อง 30,000 ครับ
30,000คาวาม่า105เพิ่งใช้งานไม่ได้20 ไร่นะครับนี่กับคาวาม่านะครับเนี่ย โอ้ยังไม่ได้แกะเลยในถุง ยังใหม่อยู่นะครับ ชุดนี้ก็
668
68,000วิ่งเอาเรื่องอยู่แต่ว่าเครื่องมันยังใหม่ มันยังไม่ลื่น
ยัง
ยัง <laughs> เดี๋ยวก็ลื่น
เดี๋ยวก็ลื่น เขาไม่ทันเลยก็ลื่น
อย่าลื่นไปใส่ขุบนะอันตราย <laughs> อ้าวแล้วรอ อีกคันหนึ่งเป็น อะไรนะ ช้างเหล็ก ช้างเหล็กใช่ไหมช้างเหล็กช้างเหล็ก เดี๋ยวผมหาอีกเนี่ย ไม่เรียกด้วยนะมันมีหูเนี่ย
โอ้ตึงไปแล้ว
โอ้อันนี้ช้างเหล็กนะครับ นี่
ช้างเหล็กโดนลักฝาถังไว้
ฝาถังหายแรงจนฝาถังหายเลยนะครับ อันนี้ RT เหรอ
อาที
RT แท้เลยอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ใช้รูปตัวนี้ RT อะไรเนี่ย RT 100 155
ตัวนี้อะไรนะ
อาที100พี่
RT 100เขาให้รูปเชือกอย่างเดียวเลย เขาไม่ให้ลงย่ำด้วยเลย <laughs> เขาให้รูปขับเขาไม่ทัน แล้วก็เป็นโครง ช้างเหล็กนะครับผมเนี่ย โครงช้างเหล็กนะครับแต่ว่าไม่
เอาไปกันปาน
ได้เห็นตอนย่ำนะครับเพราะว่าคันนี้เขาให้ลงรูป คาวาม่า2 RT 2นะครับ ตอนแรกผมจะคิดว่าคาวาม่า3เดี๋ยวรอตอนขย่ำดีกว่า
หมดแกรถหมด
นี่100 โลเหรอ110 โลเอ้าเท่าผมมาดิผมก็110 โลนะ <laughs> คนขับฮะ อ๋อ140ไม่มา ไม่ใช่เครื่องนะน้ำหนัก <laughs> 140ไม่ได้มานะครับ นี่พี่คนนี้ก็น้ำหนักเท่าผมเลยนะครับ110 โล ไปแล้วน้ำหนัก ตัวไม่ใช่ปัญหานะครับ อยู่ที่ใจ ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เกี่ยวกันนะครับ ทำงานได้เหมือนเดิม เนี่ยอันนี้ที่ขับออกหน้าใน NT 11นะครับ ตัวหลังนั้น RT 100เอาลืมไปแกผมแต่ว่า RT 104 155นี่แหละ นี่แต่ที่สนใจตัวนี้ครับคาวาม่า155นะครับ เพิ่งได้มา3 วัน ก็เครื่องยังไม่ลื่นนะครับ ใส่โครงนก นี่ รายละ200 บาทเหมือนกันนะครับ ย่ำรูปแล้วก็ชักล่อง ก็มากัน4 คันนะครับ มาก็ ค่อนข้างจะยาวนะครับ นี่ เดี๋ยวดูพี่นะครับผมบอกแล้วน้ำหนักไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ใจนะ นี่ยังไง มาแล้ว ตัวใหญ่ก็ยำเชือกได้นะครับเละดีด้วย มาแล้วเขามาดันหนี NT11 นะครับตัวหน้า NT11 วิ่งดีเหมือนกันนะครับ NT11 ผมเคยเห็นเขาเอามาย่ำเสื้อนะเครื่องแบบว่า แต่งมานะครับแล้วใส่ใบหกนะโอ้โหวิ่งเอาเรื่องเลยนะครับ นี่น้องใหม่นะครับคาวาม่า155เสียงยังนิ่มอยู่เลยนะครับ <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ยังเดิมๆอยู่นะ ยังไม่ได้แต่งนะครับ เลย วง28นะใบ5เดิมๆเครื่องเดิมๆ อ้าวย้อนมาซะแล้วครับคาวาม่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เห็นขับย้อนกลับมานะครับไม่รู้ว่าเป็นไรหรือเปล่า นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ ผมบอกแล้วน้ำหนักตัวไม่ใช่ปัญหานะครับนี่ อยู่ที่ใจมากกว่าเป็นไง วิ่งปี๊ด นี่แซงมาด้วย คันหน้านี่จะทำมีสปริงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ เอ้ <laughs> ไงผมบอกแล้วน้ำหนักตัวไม่ใช่ปัญหา โอ้ อยู่ที่ใจล้วนๆ นายาวด้วยนะครับ เลยได้ลองกันมันๆไปเลย เอาเดี๋ยวดูเขามาเนี่ยเป็นไรหรือเปล่านะครับ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เครื่องร้อน
ร้อนแล้วน้ำมันพุ่ง
โอ้โห
แล้วมันก็ต่อ ไปเนี่ยปล่อยเลยอ่ะ
มันร้อนจัดเลยเหรอ ดันออกเลยเหรอ
มันพุ่งออกไปพัดตีเป็นปล่อยเลยอ่ะ
โอ้ไม่แน่ใจนะเป็นไรร้อนแล้วน้ำดันพุ่งออกนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปดูทางบนบกดีกว่า มันร้อนแล้วก็ น้ำมันดันออกหม้อน้ำนะครับเพราะเครื่องใหม่ด้วย แต่ไงก็ยังมีรับประกันอยู่นะครับ โอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ